สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้เราก็จะมาทำวิจัยหุ้น วาวนะครับว้าวว้าวนะครับ ไม่รู้จะ ว้าวจริงหรือเปล่านะครับหรือว่า จะมีวี่แววเป็นเช่นไรนะครับติดตามชม ในคลิปนี้ได้เลยนะครับมีอะไร เกิดขึ้นกับหุ้นวาว เป็นเช่นไรอย่างไรนะครับ ก็มันจะมีข่าวสารนะครับที่ประกาศออกมาของหุ้นวาวนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ กดเข้าไปที่ข่าวสารของบริษัทได้เลยนะครับติดตามข่าวสารของหุ้นรายตัวเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะ กดเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะมาโผล่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งรายการข่าวนั้น มันก็ จะมี หลากหลายนะครับทั้งข่าวหลักทรัพย์ทั่วไปนะครับแล้วก็ไอตัวของ เฉพาะหลักทรัพย์นี้ก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือข่าวหลักทรัพย์ของวาวนะครับหุ้นวาวนะครับโดยวาวโดยวาวเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เราก็ จะเห็นนะครับอันนี้โดยเซตว่าเขาก็ หุ้นเพิ่มทุน ของวาวเริ่มซื้อขายวันที่สิบแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าเห็นไหมครับหมายความว่าวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาเพิ่มทุนมาก่อนหน้านั้นแล้วเห็นไหมครับ หมายความว่า หุ้นวาวเนี่ยนะครับพอเพิ่มทุนมาปุ๊บนะครับ ก็เริ่มซื้อขายนะครับอันนี้ก็คือ ผ่านมติของกลต.นะครับให้ซื้อขายได้อย่างนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบเดือนสิบเอ็ดเขาเริ่มซื้อขายหุ้นเพิ่มทุนในอดีตที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็เราก็ดูข้อมูลข่าวสารอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคราวนี้ก็ เวลาเรา ตรวจสุขภาพหุ้นหรือว่าเราดูหุ้นที่อยู่ในขอบข่ายที่เราสนใจที่จะวิเคราะห์เนี่ยเราก็ฝึกหัดวิเคราะห์ทั้งหุ้นที่งบการเงินแย่ทั้งหุ้นที่งบการเงินดีนะครับข่าวสารต่างๆมันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่เราจะได้ฝึก skill ด้านการวิจัยหุ้นของเราเราก็จะนำไปใช้ในโลกแห่งการลงทุนหุ้นได้แบบ นะครับเข้าใจอย่างนี้นะครับอย่างตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ แจ้งมติเรื่องการกำหนด Record Date นะครับสำหรับ Warrant V นะครับ วี เจ็ด นะ V ก็คือ Warrant นั่นแหละนะครับของ Wow นะครับ ฉะนั้น V ตัวแรกนะครับ W ในตัวแรกก็คือ บริษัท Wow นั่นแหละนะครับบริษัท Wow อันนี้เป็นชื่อบริษัทนะครับตัวแรก ตัวแรกเป็นชื่อบริษัท แล้วขีด dash เนี่ยนะครับแล้วก็ วี เจ็ด อันนี้คือ Warrant Series เจ็ด นั่นเองนะครับ ซีรีส์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่พอ หก ไม่พอมาต่อ เจ็ด อีกอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้เพื่อนๆคิดว่าหุ้นที่มัน ออก Warrant แบบบ่อยๆอย่างเงี้ย มันเหมาะกับพอร์ตไหน หนึ่งนะครับพอร์ตเก็งกำไร นะครับสอง พอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยสาม พอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อ อ่า นะครับสี่นะครับเพื่อนๆอาจจะมีอื่นๆนะครับอื่นๆเอออย่างเช่นพอร์ต ผ่อนปิดจบบ้านนะครับผ่อนเพื่อการศึกษาของลูกหลานอะไรเงี้ยนะครับตั้งชื่อเองนะครับเพื่อนๆคิดว่า หุ้นวาวเนี่ยนะครับเหมาะกับพอร์ตไหน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับก่อนที่จะนะครับเฉลยคำตอบว่ามันเหมาะกับพอร์ตเก็งกำไรมันเหมาะกับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยหรือมันเหมาะกับพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับผมมีหลากหลายกลยุทธ์นะครับประมาณสิบกว่ากลยุทธ์ก็นำเสนอประมาณ หลากหลายนะครับก็อย่างที่กำหนดไว้ก็สามพอร์ตสามโมเดลนะครับอันนี้คือ เป็นหลักการที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันนะครับว่าถ้าในมุมมองของผมแล้วเหมาะกับพอร์ตไหนนะครับเราไปดูกันก่อนนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปดูไส้ในนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับเขาก็จะมีแจ้งนะครับว่าอันเนี้ยมติที่ประชุมเนี่ยของหุ้นตัวเนี้ยนะครับเขาออกมาเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็วันที่คณะกรรมการมีมติก็คือวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่ง มติในที่ประชุมก็จะมีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับเพิ่มทุนเนี่ยก็คือ จำนวน จำนวนหุ้นสามัญที่เพิ่มทุนนะครับหมายความว่า มันมีกี่หุ้นอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้เราดูข้อมูลเราก็อ่านอ่านอ่านนะครับบรรทัดไหนที่เพื่อนๆไม่เข้าใจบ้างก็สามารถที่จะพิมพ์มาถามได้นะครับ อันนี้ก็มูลค่าที่ตราตราไว้ก็คือราคาพาของเขานะครับต้นทุนผู้ก่อการอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับประเภทหลักทรัพย์ที่จัดสรรก็คือหุ้นสามัญนะครับจัดสรรให้กับใครบ้างจัดสรรให้กับนะผู้ถือหุ้นทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนมีเจ็ด เจ็ดหุ้นเพื่อนก็ มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มทุนได้หนึ่งหุ้นอย่างนี้นะครับเพื่อนมีเจ็ดร้อยหุ้นนะครับในหุ้นวาวนะครับเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มทุน หุ้นวาวนะครับหุ้นสามัญหนึ่งร้อยหุ้นนะครับก็รวมเป็นแปดร้อยหุ้นอย่างนี้นะครับ เออโดยที่ ราคาจองซื้อนะครับราคาเพิ่มทุนเนี่ยก็คือเจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะครับว่าณตอนนี้นะครับราคาของของหุ้นวาวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ราคาย้อนหลังนะครับ ราคาย้อนหลัง พอเรากดเข้าไปดูที่ราคาย้อนหลังปุ๊บราคาปิดตลาด มันเท่าไหร่นะครับราคาปิดตลาดก็อยู่ที่เจ็ดสิบสตางค์เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเจ็ดสิบสตางค์ก็หมายความว่าเขาประกาศเพิ่มทุนนะครับเจ็ดสิบสตางค์นะครับ มันหมายความอย่างไรมันหมายความว่า เราจ่ายหุ้นนะครับแพงขึ้นนะครับ หนึ่ง ต่อเจ็ด หมายความว่าถ้าปกติแล้วเราซื้อหุ้นตัวเนี้ยด้วยต้นทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่เขาประกาศเพิ่มทุนอีกหนึ่งต่อเจ็ดเราก็อยากจะทราบว่าเราจ่ายแพงขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็เอาหนึ่งนั่นนะไปหารนะครับหนึ่งไปหารด้วยเจ็ด อย่างเรากดดูเลยนะครับถามว่าหนึ่งหารด้วยเจ็ดเนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็เอาคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ซื้อถือลงทุนหุ้นวาวอยู่เพื่อที่จะเพิ่มทุนเพื่อนๆจ่ายแพงขึ้นนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อศักดิ์และสิทธิ์ ความเป็นเจ้าของนะครับ ในบริษัทเนี้ย เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะครับสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนๆถือครองหุ้นวาวอยู่เท่าเดิมเลยนะครับเพื่อนได้มาอย่างมีเจ็ดร้อยนะครับเพิ่มทุนเป็นหนึ่งร้อยเป็นแปดร้อยหุ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นในบริษัทวาวของเพื่อนก็เท่าเดิมแต่เพื่อนจ่ายแพงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือตัวเลขนะครับที่ได้นำเสนอเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเอ๊ะเขาเขาประกาศเพิ่มทุนเนี่ยนะครับอย่างเขาประกาศเพิ่มทุนเจ็ดต่อหนึ่งอย่างนี้นะครับเราจะได้เข้าใจนะครับแล้วคราวนี้ วัน วันที่เขาขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ นะครับก็คือ ถ้าเป็นวันที่ เขาขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ คือวันที่สามมกราเนี่ยเขาแก้ไขนะครับเพื่อนๆไม่ใช่สามมกราละนะครับเมื่อกี้ผมไปดูในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เป็นเดี๋ยวดูผมดูให้แป๊บนะครับ ว่าสรุปแล้วนะครับวันที่เขาขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ นะวันที่อะไรอ๋อนะครับสามมกราจริงด้วยนะครับ ไม่ได้แก้ไขนะครับเป็นสามมกรานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีเวลาให้เพื่อนๆ ที่ถือลงทุนหุ้นตัวนี้อยู่ตัดสินใจที่จะเพิ่มทุนก็ได้ไม่เพิ่มทุนก็ได้นะครับถ้าไม่เพิ่มทุนเพื่อนๆก็จะขาดทุนทันที สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเพิ่มทุนไปนะครับเพื่อนๆก็จ่ายแพงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับความหมายของตัวเลข เจ็ดต่อหนึ่งหรือมีเจ็ดหุ้นเนี่ย มีสิทธิ์เพิ่มทุนได้หนึ่งหุ้นอย่างเงี้ยเจ็ดร้อยหุ้นมีสิทธิ์เพิ่มทุนได้หนึ่งร้อยหุ้นนะครับความหมายมัน มันลบทั้งสองทางนะครับเพิ่มทุนก็จ่ายแพงขึ้นนะครับไม่เพิ่มทุนก็ นะครับพอร์ตของเราติดลบทันที สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามอัตราส่วน เจ็ดต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับฉะนั้นก็คือการเพิ่มทุนเนี่ย หมายถึงการ ทำให้ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยเสียหายนะครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าอันนี้คือสาย วี ไอ จ๋าเลยนะครับบอกว่าถ้าคุณเพิ่มทุนมาเนี่ยนะครับ เพิ่มทุนมาปุ๊บเนี่ย รายได้จะต้องเติบโตเนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอันนี้รายได้นะครับไม่เกี่ยวกับกำไรสุทธินะครับ แต่ถ้าเพิ่มทุนมาแล้วนะครับ เพิ่มทุนมาแล้วเนี่ยรายได้เติบโตแค่สองเท่าหรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ให้ผ่านนะครับอันนี้ท่านใดที่ ศึกษานะครับ คือพูดง่ายๆคือเรียนบัญชีกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับอันนี้ก็ลองไปหาหนังสือเล่มนี้อ่านดูนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ เราดูจากตรงนี้นะครับเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับวันที่สามมกรานะครับก็คือถ้าใครซื้อวันนี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับหุ้น เพิ่มทุนนะครับไม่มีสิทธิ์ได้เพิ่มทุนเจ็ดต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าซื้อก่อนหน้านี้อยากจะ อยากจะเพิ่มทุนบริษัทนี้อยากจะทดลองอย่างนี้นะครับก็อาจจะพิจารณาก่อนนะครับหรือท่านใดที่ซื้อถือลงทุนมาก่อนนะครับซื้อถือลงทุนมาก่อนสิบวันตุ้มวันที่สามปุ๊บเอ้าทำไมราคาหุ้นของเราเนี่ยร่วงนะครับตอนนี้เจ็ดสิบสตางค์ใช่ไหมครับวันที่สาม ราคาหุ้นตรงนี้มันจะร่วง เห็นไหมครับทำไมรู้อะครับเพราะว่า มันจะลดลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณหรืออาจจะลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นหุ้นผลไม้เน่าเสียที่แบบเอาไปขายใครก็ไม่มีใครจะเอาเนี่ยนอกจากให้ฟรีเขาเอาไปทำปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมันอาจจะร่วงต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับอย่างราคา เจ็ดสิบ สตางค์อาจจะร่วงลงไปเหลือ ห้าสิบ สตางค์อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วอันเนี้ยเราเราจะไปดูผลงานก่อนว่าเขาเพิ่มทุนแล้วเป็นยังไงนะครับเขาเพิ่มทุนแล้ว มีความรู้ความสามารถจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะดูตัวเลขเราอ่านตัวเลขได้เนี่ยเราก็รู้ละนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับคราวนี้ถ้าพูดถึง ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราไปดู fact sheet กันก่อนนะครับ fact sheet เนี่ยเขาเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ครบ ยี่สิบ ปี นะครับ ไอ พี โอ เข้ามา สิบ บาท ราคาพา ห้า บาท ปัจจุบันพา หนึ่ง บาทนะครับ ปัจจุบันพา หนึ่ง บาท EBITDA นะครับ EBITDA นี่ก็ <clears throat> อันนี้ติดลบนะครับ ติดลบ อันนี้ไม่มีวี่แววนะครับ ไม่มีวี่แววที่จะ สร้าง กระแสเงินสดให้เกิดขึ้นกับบริษัทเลยนะครับ อันนี้ Market Cap อยู่ที่ หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ราคาในรอบ หนึ่ง ปี ห้าสิบสอง สัปดาห์นะครับ ห้าสิบสอง week เนี่ย ไฮโลนะครับ เออไม่ใช่วงไฮโลนะครับ อันนี้ก็พูดถึงราคาสูงสุดต่ำสุดนะครับ ในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ปัจจุบัน เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าใครเล่นแนวเก็งกำไรนี่ก็ไปรับตอน ห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบสาม สตางค์ขึ้นมา เจ็ดสิบ นี่ก็โอ้โหบวกเยอะเลยนะครับ บวกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อันนี้เราไปดู ในสัดส่วนของผู้ถือหุ้นบ้างเป็นยังไงนะครับ ถ้าถ้าผมดูอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็รู้แล้ว นะครับว่าผมควรจะจัดหุ้น ตัวเนี้ยไว้ในหุ้นประเภทไหนนะครับ สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ถือหุ้นในบริษัทที่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นเจ้าของที่ถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับแต่ถ้าถือหุ้นแบบเนี้ยถ้าตัวเลขต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไม่ต้องรายงาน กลต.นะครับ ถ้าถือหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับซื้อขายเนี่ยอย่างไม่ได้สำคัญเนี่ยต้องต้องรายงานแต่ถ้าต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องรายงานอันนี้เขาอันนี้ผมดูอย่างนี้ผมก็รู้แล้วนะครับว่า เขามีแนวคิดยังไงนะครับสำหรับผู้บริหารอ่าเราไปดูงบดุลบ้างว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับเพราะว่าเวลาเราตรวจสุขภาพหุ้นถ้าใน fact sheet เนี่ยเราก็จะตรวจประมาณนี้นะครับเรื่องของราคาพาโน่นนี่นั่นนะครับ ผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยนะครับผู้บริหาร แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ซี อาร์ ซี อาร์ คือ current ratio นะครับอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทอันนี้คือ ถือว่าเอาตัวไม่รอดแม้แต่ปีเดียว นะครับถ้าหนึ่งต่อหนึ่งนี่คือเอาตัวรอดไปปีปีหนึ่ง แต่ตรงเนี้ยคือต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยคือติดลบติดลบอย่างอย่างนะอย่างถ้าปีหกเจ็ดเนี่ยอันนี้คือติดลบ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าปีหกหก ศูนย์จุดหนึ่งสี่นี่คือติดลบ ติดลบ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เองถ้าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็คือเอาตัวรอดไปปีปีนึง ฉะนั้นนะอัตราส่วนตรงเนี้ยที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นพอร์ตนักลงทุน ไอเชิงรุกควรจะ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยก็ควรจะสองเท่าขึ้นไปนะครับอันนี้ต่ำกว่าหนึ่งอีกนะครับอันนี้ก็เลยไม่ผ่านเกณฑ์นะครับคราวนี้มาดูอัตราส่วนหนี้สินบ้างนะครับควรจะต่ำกว่าหนึ่งอันนี้ปีหกห้านี่ห้าเลยนะครับปีหกหกก็อยู่ที่สามเท่าสองเท่าอันนี้สองเท่าอันนี้ก็ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับดูจากตรงนี้ก็ นะครับไม่ไม่ไปเจาะไส้ในละนะครับว่ามีเจ้าหนี้การค้าอะไรเยอะแยะอะไรไหมมีหนี้สินเยอะไหมอย่างเงี้ยนะครับ ดูแค่เจ้าหนี้การค้าตรงนี้นะครับ ว่าไม่ไม่เจาะแล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูเท่านี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะครับในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนเท่านี้เจ้าหนี้การค้าเท่านี้นะครับ หนี้สินท่วมนะครับหนี้สินท่วม คราวนี้เราไปดู วาวเนี่ยในส่วนของงบการเงินห้าปีบ้างเป็นยังไงนะครับงบเงินของวาวห้าปี นะครับเรากดเข้าไปเลยตูม แล้วควบคู่กับการที่เขาประกาศจ่ายเพิ่มทุนเพื่อนๆเห็นนะครับว่าอ๋อนะครับมี การประกาศเพิ่มทุนเนี่ยนะครับแบบทั่วไปนะครับแล้วการเพิ่มทุนแบบวงในจำกัดอีกนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆจะต้องไปศึกษาในรายละเอียดนะครับว่าการเพิ่มทุนให้กับบุคคลวงในจำกัดเนี่ย ได้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ อีกตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านหุ้นอันนั้นประชาชนโดยทั่วไปหรือผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยได้เท่ากันคือสามร้อยกว่าล้านหุ้นอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านหุ้นนะครับ ถ้าผู้เพิ่มทุนทั่วไปเนี่ยนะครับเจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้น เออ เห็นไหมครับอันนี้คือราคาจองซื้อเนี่ยซื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดก็คือประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งสัปดาห์ ถ้าพูดถึงหุ้นเดิมเนี่ยนะครับเออ พูดถึงหุ้นเดิมเนี่ยต้องจ่ายเจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้นแต่ว่าเพิ่มทุนแบบ พี พี คือบุคคลวงในจำกัดเนี่ยถ้าสมมติว่าต้นทุนสามสิบสตางค์ต่อหุ้นเนี่ยโอ้ยิ่งโคตรเอาเปรียบ ผู้ถือหุ้นเดิมนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องไปศึกษารายละเอียดเองหรือเพิ่มทุนเจ็ดสิบสตางค์เท่ากันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ตรงนี้เขาไม่ได้ปรากฏรายละเอียดนะครับซึ่งตรงจุดเนี้ยนะครับเพื่อนๆควรจะไปอ่านใน ข้อมูลนะครับเพิ่มเติมนะครับอย่างตัวเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะกดโหลดนะครับเข้าไปอ่านได้เลยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้นะครับรายละเอียดแบบแบบเต็มอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็จะทราบนะครับว่าเออราคาเท่าไหร่ถ้าไม่รู้อีกนะครับเพื่อนๆก็ นะครับสามารถที่จะโทรไปสอบถามตรงนี้สามสิบสี่หน้าเห็นไหมครับเพื่อนๆไปศึกษาดูว่าถ้าเพิ่มทุนแบบ พี พี เนี่ยคือบุคคลวงในจำกัดต้นทุนเขาเท่าไหร่นะครับ คนทั่วไปที่ถือหุ้นเสมอภาคกันหมดทุกคนเนี่ยนะครับเจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้นแต่ถ้าเพิ่มทุนแบบ พี พี เนี่ยมันเกิน มันเกินกึ่งเนี่ยเกือบสองร้อยล้านนะครับเกือบสองร้อยล้าน ฉะนั้นแล้ว ตรงจุดนี้เพื่อนๆต้องไปดูถ้าต้นทุนของบุคคลวงในจำกัดเนี่ยเป็นผู้บริหารโน่นนี่นั่นอยู่แล้วหรือเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเขาอยู่แล้วเขา ต้องการให้ผลประโยชน์อยู่แล้วถ้าต้นทุนต่ำกว่าเจ็ดสิบเนี่ย บริษัทนี้เราต้องวิ่งหนีให้ไกลๆเลยนะครับอยู่ห่างๆไว้เลยนะครับเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับ เราต้องป้องกันตัวเองนะครับเราไปดูงบการเงินห้าปีบ้างนะครับโอ้โห ปีนี้นะครับปีหก หกเจ็ดนะครับ ไม่มีกำไรแม้แต่ปีเดียวเลยกำไรสุทธินะครับรายได้ในเขียวๆเนี่ยนะครับ รายได้มีนะครับ แต่ไม่มีกำไรเลยแม้แต่ไตรมาสเดียวนะครับอันนี้คือเก้าเดือนสาม สามไตรมาสนะครับ คราวนี้เราไปดูเรื่องของงบดุลนะครับเมื่อกี้บอกเพื่อนๆว่างบดุลเนี่ยนะครับมันเป็นงบดุลที่อ่อนแอนะครับอ่อนแอมากๆนะครับเออ ก็คือหนี้ เยอะกว่า ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนของผู้ถือหุ้นจากเก้าร้อยล้านนะครับลดลงมาเหลือหกร้อยล้านเหลือหนึ่งร้อยล้าน หนึ่งร้อยแปดสิบก็คือนะครับ อันตรงจุดนี้ก็ มันไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นจากเก้าร้อยล้านนะครับเหลือ สองร้อยกว่าล้านนี่นะครับอันนี้ก็คือไม่ ความรู้ความสามารถของผู้บริหารไม่สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทวาวได้นะครับแต่ว่านะครับอาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองและก็ พวกพ้องนะครับดูจากตรงไหนครับเรามาดูบรรทัดที่สี่นะครับเพื่อนๆตรงจุดนี้ชัดเจนเลยนะครับบรรทัดที่สี่ในทุนที่ออกชำระแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าปีหกสามหมื่นกว่าล้านนะครับ วาวเนี่ยนะครับหมื่นกว่าล้านปีต่อมานะครับ พูดง่ายๆคือหมื่นกว่าล้านทำยังไงให้เหลือหกร้อยกว่าล้านได้เงินหายไปไหนนะครับเงินหายไปไหน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านอย่างนี้ครับต้นทุนมานะครับจดทะเบียนมาแล้วปีต่อมานะครับเหลือแค่แปดร้อยล้านนะครับจากแปดร้อยล้านเห็นไหมครับแล้วก็มีการเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นอีกเป็น หนึ่งพันสามสิบ ล้านจากแปดร้อยล้านนะครับ แล้วปีนี้ก็ เพิ่มทุนมาอีกนะครับจาก หนึ่งพันสามสิบ ล้านเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านนะครับการเพิ่มทุนมีหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นเพิ่มทุนแบบ พี พี เพิ่มทุนแบบ อาร์ โอ นะครับ ให้กับผู้ถือหุ้นทุกคนเลยอย่างเงี้ยอย่างเจ็ดต่อหนึ่งอย่างเงี้ยหรือการเพิ่มทุนแบบ ออกวอร์เรนต์นะครับใช้สิทธิ์แปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญอย่างเงี้ยหุ้นกู้อย่างนี้นะครับหุ้นบุริมสิทธิ์ หุ้นบุริมสิทธิ์ นะครับได้สิทธิ์ก่อนหุ้นสามัญในเรื่องของการได้รับชำระหนี้ก่อนในเรื่องของการได้ปันผลก่อนนะครับได้สิทธิ์ก่อนแต่ว่าจะมีสิทธิ์ออกเสียงหรือไม่มีสิทธิ์ออกเสียงส่วนมากจะถูก จำกัดสิทธิ์ไม่ให้ออกเสียงนะครับ อันนั้นก็ หุ้นบุริมสิทธิ์สามารถที่จะแปลงเป็นหุ้นสามัญได้ ถ้าสมมติว่าบริษัทนะครับได้ตกลงแล้วก็เขียนไว้นะครับตราไว้ แต่ถ้าไม่ได้ตราไว้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแปลงเป็นหุ้นสามัญได้ อย่างนี้เป็นต้นหุ้นกู้วอร์เรนอะไรเงี้ยนะครับ คือการเพิ่มทุนมีหลากหลายรูปแบบ อย่างตรงเนี้ยนะครับ ผมรู้เลยทันทีว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ย มันจะต้องมีการนำเงินออกจากบริษัทในรูปแบบของรายการที่เกี่ยวโยงกันแน่นอนนะครับ บริหารยังไง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยนะครับ ให้มันเหลือ ให้มันเหลือเท่าไหร่ครับ ให้มันเหลือ แปดร้อย ให้มันเหลือ หกร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเหลือ หนึ่งร้อย นะครับ เงินหายไปเยอะมากนะครับ อันนี้ก็คือ ผู้บริหารเนี่ยนะครับ เราดูจากตรงเนี้ยนะครับ งบดุลเนี่ยคือ โคตรอ่อนแอเลยนะครับ ก็คือจะตายแหละไม่ตายแหละนะครับ ถ้าเป็นคนก็คืออาจจะเป็นระยะสุดท้ายแล้วก็ได้ แต่ว่าอยู่รอดมาได้นะครับ มันเป็นแค่บริษัทเฉยๆนะครับ คราวนี้เราไปดูเรื่องของรายได้นะครับ แล้วก็กำไรสุทธิเป็นยังไง นะครับ ถ้าเพิ่มทุนในระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยรายได้นะครับ จะต้องเป็น นะครับ ถ้าเป็นคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือ สี่หมื่นแปดพัน ล้าน รายได้นะครับ ไม่ใช่ สี่ร้อย ล้านอย่างนี้นะครับ ถ้าเพิ่มทุนมาระดับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ล้านนะครับ เพื่อนๆคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า รายได้ควรจะสี่เท่า ทำไมต้องสี่เท่าครับ มันต้องไปหักต้นทุนค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นกว่าจะมาเป็นกำไรสุทธิมันเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้ทุน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับ ติดลบรายได้ สี่ร้อย ล้าน แล้วก็ กำไรก็ติดลบอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ เราดูแค่ ปีเดียวเรารู้เรื่องเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยนะครับ รายได้ ตรงเนี้ยนะครับ จากที่เพิ่มทุนไปเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ รายได้รวม สี่ร้อย นะครับ มาเป็น สามร้อย มาเป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็กำไรสุทธิติดลบทุกปีเลยนะครับ กำไรต่อหุ้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็เรื่องของ อาร์ โอ อี นะครับ ความรู้ความสามารถของผู้บริหาร อันนี้ ต่ำศูนย์คะแนนนะครับ ติดลบนะครับ อาร์ โอ อี ติดลบเนี่ยคือ ก็คือตกนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเรื่องของงบการเงินอย่างนี้แล้วนะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องของงบดุลนะครับ สุขภาพของบริษัทนี่ก็คืออยู่ในระยะสุดท้ายนะครับ แล้วก็พูดถึงรายได้ครับ ไม่มีความเสถียรไม่เติบโตนะครับ ไม่มีรายได้นะครับ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ความรู้ความสามารถของผู้บริหาร ก็ คะแนนติดลบนะครับ คะแนนติดลบทุกปีเลยนะครับ ปันผลไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีรายได้ก็ไม่จ่ายปันผลนะครับ แล้วก็พูดถึงราคานะครับ ก็คือถ้ามันไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องของ งบการเงินและผู้บริหารแล้ว การประเมินราคาเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปประเมิน ถ้าพูดกันแบบง่ายๆสั้นๆก็คือโคตรแพงนั่นเองนะครับ ง่ายๆ อันนี้พอเรา มาถึงบทสรุปแล้วนะครับ ผมก็จะเฉลยว่าสรุป ว้าว มีวี่แววหรือไม่มีวี่แววนะครับก็คือเพิ่มทุนแบบ อาร์ โอ เจ็ดต่อหนึ่ง ไม่มีวี่แววเลยนะครับสรุป อยู่ได้เฉพาะในพอร์ตเก็งกำไรหรือ พอร์ตเมานะครับหรือพอร์ตแก้คันไม้คันมือเท่านั้นนะครับ หรือถ้าจะเป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือพอร์ตนักลงทุนสายวิทย์นะครับสายวิทยาศาสตร์ชอบพิสูจน์ทดลองนะครับฉะนั้นร้อยบาทเนี่ยลงทุนได้เพียงหนึ่งบาทนะถึงห้าบาทร้อยบาทลงทุนได้เพียงหนึ่งบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเก้าสิบบาทห้ามลงทุนโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเพื่อนๆลงทุนไปแล้วห้าตัวตัวละหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทเนี่ยนะครับตัวนี้ก็หมดสิทธิ์ลงทุนแต่ถ้าใคร สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลงทุนได้สักหนึ่งบาทอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เทียบให้ฟังว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คืออ่า หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพื่อนมี หนึ่งพัน บาทนะครับลงทุนตัวนี้ได้กี่บาทก็คือห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทอ่าถ้าเพื่อนมีหนึ่งร้อยบาทก็คือลงทุน ห้าบาทถึงสิบบาทมี หนึ่งพัน บาทก็ลงทุนได้ห้าสิบถึง อ่าหนึ่งร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้นถ้ามี หนึ่งหมื่น ก็ลงทุนได้เท่าไหร่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของเรา วันนี้ก็ได้นำเสนอหุ้นที่เขาเพิ่งประกาศข่าวเพิ่มทุนไปนะครับเขามีกำหนดการก็คือวันที่สามมกราเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับที่จะ ได้สิทธิ์นั้นนะครับอันนี้ก็ สำหรับกลยุทธ์ที่จะลงทุนให้ได้กำไรในหุ้นตัวนี้เราก็มีอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครสนใจและไม่ค่อยมีใครถามนะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งได้สมัครสมาชิกนะครับพอร์ตเก็งกำไรแล้วก็แผนการเข้ามายังไม่ได้ขอเลยว่าเพื่อนๆท่านนั้นยังไม่ได้ส่งอีเมลและไม่ได้ขอเลยว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราจะลงทุนในหุ้นเก็งกำไรให้ได้กำไร เราควรจะลงทุนแบบไหนนะครับวางแผนอะไรยังไงนะครับยังไม่ได้ขอเข้ามานะครับผมก็เลยรออยู่เหมือนกันแต่ว่าขอบคุณมากครับคือบางท่านก็ สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาก็เพียงแต่อยากจะสนับสนุนแต่ว่าอาจจะยังไม่อยากได้ข้อมูลอะไรหรอกนะครับอันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก็บางทีนะครับฟังฟังไปแล้วก็อาจจะได้ละนะครับ สมาชิกบางท่านก็ มี เขาเรียกว่าอะไรนะครับมีน้ำใจมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หวังว่าให้ท่านนะครับได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันทวีนะครับขอให้ท่านทุกท่านนะครับรวยทรัพย์รวยสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับเจอคนดีๆยิ่งๆขึ้นไปสวัสดีครับ